ตาล้าเพราะใช้สายตาทำงานอย่างหนักตลอดวัน ตาแห้งเพราะแสงสีฟ้าจากการใช้สายตาหน้าจอคอมพิวเตอร์เป็นเวลานาน ตาพร่ามัวจอประสาทตาเสื่อมเพราะใช้สายตาในที่ที่มีแสงน้อย ท้ายที่สุดเสี่ยงตาบอดชั่วคราวและถาวร รู้ไหมว่าการใช้สายตาอย่างหนักและแสงสีฟ้าบนหน้าจอทำร้ายดวงตาคนทำงาน จนเสี่ยงกับอาการตาล้า ตาแห้ง ตาพร่ามัว โรคจอประสาทตาเสื่อม และนำไปสู่โรคตาอื่นๆตามมา ยิ่งใช้สายตาหนักเท่าไหร่ ก็ยิ่งต้องดูแลมากขึ้นเท่านั้น มีสารอาหารมากมายที่ช่วยดูแลสุขภาพดวงตา เช่น ลูทีนและซีแซนทีน ช่วยกรองแสงสีฟ้าซึ่งเป็นอันตรายต่อจอประสาทตา บิลเบอรี่สกัด ช่วยให้เส้นเลือดฝอยในตาแข็งแรง เบต้าแคโรทีน ป้องกันโรคตาบอดตอนกลางคืน ช่วยให้ดวงตาชุ่มชื้นมากขึ้น แอสตาแซนทีน ช่วยลดอาการตาล้าและชะลอโรคจอประสาทตาเสื่อม โอเมก้า สาม ในน้ำมันปลา ช่วยลดอาการตาแห้ง รักษาความชุ่มชื้นให้กับดวงตา และสารต้านอนุมูลอิสระปริมาณสูง ช่วยลดการกำเริบของโรคจอประสาทตาเสื่อม มาเริ่มดูแลดวงตาด้วยสารอาหารที่ใช่ เพื่อให้โรคตาต่างๆ ห่างไกลจากทุกคน ด้วยความห่วงใยจาก
Mega We care.